สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะพบกับรายการ
สวัสดีครั บ
Cibes Talk นะคะ ในหัวข้อลิฟต์บ้านเล่าเรื่องลึกค่ะ โดยที่วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมกันว่าในลิฟต์1ตัวนะคะ เรามี process ยังไงกันบ้างค่ะ
เริ่มที่ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมีการสำรวจหน้างานให้กับทางลูกค้าครับ ในเมื่อเราคุยกับทางลูกค้าเบื้องต้น ได้รับข้อมูลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะไปที่หน้างานจริงของทางลูกค้าครับ เพื่อประเมินความเป็นไปได้ในการติดตั้งลิฟต์ให้กับทางลูกค้า ว่าพื้นที่ตรงไหนเหมาะสม พื้นที่ตรงไหนดีที่จะสามารถติดตั้งลิฟต์ให้กับทางลูกค้าได้ โดยกระทบโครงสร้างหรือมีการเตรียมหน้างานได้น้อยที่สุดนั่นเองครับ แล้วก็เราก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องมือนะครับในการประกอบการดูหน้างาน อาทิเช่นตัว format สำหรับตัวพื้นนะครับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถได้เห็นพื้นที่จริงเนาะนะครับ ว่าพื้นที่ของขนาดลิฟต์ที่ลูกค้าต้องการจริงๆเนี่ยควรเป็นแบบไหนเหมาะสมนะครับ รวมไปถึงนะครับการนำตลับเมตร แล้วก็ตัวเลเซอร์นะครับไปประกอบการวัดพื้นที่หน้างานจริง เพื่อให้เราเนี่ยได้ตัวเลขสำหรับ การนำ ข้อมูลต่างๆเนี่ยมาประกอบในส่วนของการทำใบเสนอราคา หรือว่าทำในตัวแบบลิฟต์นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระยะที่เราวัดมาจากที่หน้างานเนี่ยยังสามารถนำมาทำ 3D โมเดลนะคะ เป็นรูปร่างขึ้นมาทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นภาพตัวลิฟต์ที่ลูกค้าเลือก หรือว่าไซส์ลิฟต์ที่ลูกค้าเลือกได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตัวรายละเอียดที่เราทำเป็น drawing เนี่ยค่ะ สามารถเป็นข้อมูลให้กับทางช่างผู้รับเหมาที่หน้างาน เพื่อเป็นการเตรียมพื้นที่นะคะ เตรียมรายละเอียดในการติดตั้งลิฟต์ได้อีกด้วยค่ะ
ครับหลังจากที่ process ทุกอย่างดำเนินมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็จะต้องมีการประสานงานกับทางช่างไฟผู้รับเหมานะครับ ผู้ออกแบบต่างๆนะครับ เพื่อประสานงานกันในส่วนของการดำเนินการในส่วนของการเตรียมพื้นที่ในการติดตั้งลิฟต์นั่นเองครับ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะ การเตรียมหน้างานของทางทีมผู้รับเหมาที่เราได้ให้ข้อมูลไปเนี่ยเราก็จะมีทีม support อีกด้วยค่ะ จะชื่อว่าทีม Site Inspector นะคะ ซึ่ง Site Inspector เนี่ยก็จะช่วยให้ข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดกับทีมหน้างานนะคะ เพื่อให้เตรียมหน้างานได้อย่างถูกต้องแม่นยำอีกด้วยค่ะ
หลังจากที่ทางลูกค้านะครับโอเคกับแบบลิฟต์โอเคกับโมเดลลิฟต์และโอเคกับสัญญาการซื้อขายเนี่ยนะครับเราก็จะมีการสั่งผลิตลิฟต์นะครับไปที่โรงงานของเรานั่นเองครับซึ่งระหว่างในการรอลิฟต์มาเนี่ยนะครับทางลูกค้ากับทางของงานลิฟต์ Cibes เนี่ยก็จะมีการประสานงานกันอยู่เป็นระยะระยะเพื่อให้เตรียมข้อมูลนะครับและเตรียมหน้างานได้ตรงตามแบบสเปคของทางลิฟต์นั่นเองครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเมื่อถึงเวลาที่ลิฟต์มาถึงโกดังที่ประเทศไทยนะคะ เราก็จะมีการแจ้งให้ลูกค้าทราบค่ะ แล้วก็จะมีการตรวจสอบหน้างานนะคะ ให้ได้ 100% เพื่อให้หน้างานนะคะ พร้อมสำหรับการติดตั้งลิฟต์ต่อไปค่ะ
และหลังจากที่ลิฟต์ได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีการนัดทางลูกค้านะครับในส่วนของการเตรียมหน้างานสำหรับการส่งมอบนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วนอกจากสอนการใช้งานกับลูกค้านะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆของตัวลิฟต์แล้วนะคะ เราก็จะมีการแนะนำทีม Customer Care นะคะ ซึ่งทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมที่คอยดูแล take care ลูกค้าต่อนะคะ ในช่วงระยะเวลาหลังส่งมอบ ไม่ว่าจะเป็นการเข้า Maintenance รายปีนะคะ หรือว่าเป็นการเข้า Service นั่นเองค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเล่าเรื่องลึกนะครับในการติดตั้งลิฟต์บ้าน 1 ตัวให้กับทางลูกค้านะครับ เราจะเห็นได้ว่าทาง Cibes เนี่ยนะครับใส่ใจทุก process กระบวนการของการติดตั้งลิฟต์เลย
ใช่เลยค่ะ หวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับความรู้ดีๆจากคลิปนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ Cibes Talk EP หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ